หยุดอย่าเพิ่งเลื่อนคลิปไปไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนแมนยูไนเต็ดที่ยังไม่มีเสื้อเหย้าในฤดูกาลที่กำลังจะถึงนี้ หรือถ้าเกิดใครที่มีอยู่แล้วเนี่ย วันนี้แฟรี่จากดูบอลแบบแฟร์จะพามารีวิวเสื้อเหย้า สองพันยี่สิบห้าสองพันยี่สิบหก กัน ว่าเสื้อตัวนี้มีอะไรบ้าง ถึงแม้ว่าเสื้อเหย้าของแมนยูไนเต็ดนะคะจะมีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้จะพาไปเจาะลึกดูกันว่าเสื้อเหย้าตัวนี้เนี่ย detail มันมีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากการให้ดูดีไซน์ก่อนเลยนะคะว่าแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลที่กำลังจะถึงนี้เนี่ยเสื้อเหย้าของเขาจะเปลี่ยนมาใช้กันแบบเป็นคอวีนั่นเอง จากที่ฤดูกาลก่อนเนี่ยจะเป็นคอกลม แล้วก็หลักๆที่เห็นเลยนะก็คือเรื่องของแถบสามแถบแบบนี้ค่ะ เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจะเป็นสีขาว แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ให้ความดุดันมากยิ่งขึ้น ความรู้สึกข้างหน้าอาจจะยังคล้ายๆเดิมนะคะ เพราะว่าก็เป็นสามแถบของ Adidas แบบนี้ แล้วก็รวมถึง Snapdragon เนี่ยก็ยังคงเป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกอยู่ ส่วนสิ่งที่แตกต่างออกไปจากเดิมนะคะ จากฤดูกาลที่แล้วก็คือเส้นนำสายตาสีดำแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นเหมือนเส้นตัดขอบให้เราดูเหมือนชะลูดขึ้นแบบอ่ะเปรียบเทียบกับฤดูกาลที่แล้วนิดนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นการไล่สีขึ้นมานะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็จะเป็นการใช้เส้นแบบนี้แทน ส่วนสิ่งที่เป็นจุดขายของเสื้อเหย้าตัวนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องของลายกราฟิกบนแขนเสื้อนั่นเอง ซึ่งลายกราฟิกนี้นะคะเป็นลายกราฟิกแบบ abstract นั่นเองค่ะ เห็นแบบนี้เนี่ยเขามีที่มาที่ไปมีแรงบันดาลใจนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าลายกราฟิกนี้เนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นถึงองค์ประกอบต่างๆ ของสนามอัฒจันทร์แล้วก็รวมไปถึงอุโมงค์ของสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นเองค่ะ ที่บอกว่าเป็นจุดขายนะคะ เพราะว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้มีการพิมพ์ลายพิเศษไปบนเสื้อเหย้าแบบนี้เนี่ยมานานมากๆแล้ว ปกติแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลายหรือว่าอ่ะเป็นสีแบบเดียวกันแบบนี้ไปเลยนะคะ แต่นี่ก็เป็นการพิมพ์ลายพิเศษนะคะ บนแขนเสื้อแบบนี้ ซึ่งย้อนกลับไปเนี่ยที่มีการพิมพ์ลายพิเศษบนแขนเสื้อหรือว่าบนเสื้อเหย้าแบบนี้เนี่ยก็ต้องย้อนไปเมื่อชุดเหย้าในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด ซึ่งอีกหนึ่งจุดเด่นของเสื้อตัวนี้นะคะ ก็คือการพิมพ์คำว่า Theater of Dream ค่ะ เข้าไปบนข้างหลัง ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้เป็นเหมือนการเชิดชูเกียรติโรงละครแห่งความฝันนะคะ แล้วก็อ่ะถ้าเปรียบเทียบก็คือในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีเขียนแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็จะมีเขียนเขาไว้ ส่วนเรื่องของความยาวของเสื้อนะคะแฟนรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยเสื้อมันค่อนข้างยาวนะ ที่แฟนใส่อยู่นี่คือไซส์ S นะคะ ก็เป็น S แบบ S ผู้ชายนะ แนะนำว่าถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบไซส์ประมาณไหนนะคะ ไปลองที่ช็อปดูก่อนได้ ไปลองดูก่อนว่าเราเหมาะกับไซส์ไหน ที่สำคัญคืออยากให้ไปดูชาร์ตไซส์ดีๆ เพราะว่าเสื้อในแต่ละฤดูกาลเนี่ยมันก็จะมีรูปทรงแล้วก็มีความยาวมีความแตกต่างของเสื้อเนี่ยที่มันไม่ค่อยเหมือนกัน และนี่นะคะก็คือมินิรีวิวสำหรับเสื้อเหย้า สองพันยี่สิบห้าสองพันยี่สิบหก ของแมนยูไนเต็ดที่เอามาฝากกันค่ะ ถ้าเกิดใครที่กำลังลังเลอยู่กำลังตัดสินใจอยู่ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่ช่วยตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยค่ะ ส่วนถ้าเกิดใครที่มีอยู่แล้วชอบไม่ชอบสวยไม่สวยยังไง ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เอ๊ะ หรือว่า เสื้อจะสวยไม่สวย มันอยู่ที่ฟอร์มว่ะ
อุ๊ย เกือบลืมบอกค่ะ ว่าใครที่เป็นแฟนแมนยูไนเต็ดเนี่ย สามารถดูทีมรักอุ่นเครื่องช่วง pre-season กันได้ที่ Monomax เลยนะคะ โดยเขาเนี่ยจะถ่าย summer series ให้ได้ชมกันค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนแมนยูอย่าลืมติดตามนะ